สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้พบกับครูปิงปองอีกแล้วนะคะ เอ๊ะเด็กๆเห็นไหมคะว่าครูปิงปองอยู่ที่ไหน ใช่แล้วค่ะอยู่ที่ป่านั่นเอง ดูสิคะวันนี้ครูปิงปองเป็นตัวอะไรเอ่ย ลิงค่ะ ลิงภาษาอังกฤษเรียกว่า monkey monkey ลิงค่ะ เด็กๆ คะครูปิงปองได้ฝากแพ็กเกจชุดงาน on hand เป็นพี่ลิงน้อยจอมซนค่ะ ฝากคุณพ่อคุณแม่มาให้เด็กๆแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ในการประดิษฐ์ลิงน้อยจอมซน ส่วนต่างๆของลิงได้แก่ หัว ลำตัว แขน ขา และหางค่ะ ปากกาเคมี สกอตเทป หลอด เชือก กรรไกร เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆหยิบใบหน้าของลิงนะคะ ออกมาจากถุงแพ็กเกจนะคะ แล้วก็แกะเทปที่คุณครูติดไว้ข้างหลังออกมานะคะก็จะได้แบบนี้แล้วก็ให้เด็กๆติดใบหน้าของลิงลงไปส่วนหัวของลิงเลยนะคะก็จะได้แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ติดลูกตาค่ะค่ะ จมูกของลิงนะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะได้ใบหน้าของลิงค่ะ หลังจากที่เด็กๆติดลูกตาจมูกเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำปากกาหรือหมึกสีนะคะ มาวาดปากของลิงนะคะ นี่ค่ะ แล้วเรามาติดหูกันนะคะเด็กๆค่ะ พอเราทำหน้าให้พี่ลิงเสร็จแล้ว เราก็มาทำตัวของพี่ลิงกันค่ะ เป็นส่วนลำตัวส่วนท้องของพี่ลิงนะคะค่ะ แล้วก็นำส่วนหัวของพี่ลิงมาติดกับส่วนตัวของพี่ลิงนะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มติดแขนกับขาให้พี่ลิงกันค่ะ ค่ะก็จะได้แขนแบบนี้นะคะเด็กๆ แล้วก็จะมีอุ้งมือเป็นสีอ่อนๆแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆแกะ แล้วก็ติดลงไปที่มือของพี่ลิงเลยนะคะ ค่ะก็จะได้แบบนี้ค่ะเด็กๆ ค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนขาค่ะ แล้วก็เราก็มาติดเท้ากันนะคะ เด้เสร็จแล้วค่ะพี่ลิง เอ๊ะลืมอะไรไปหรือเปล่าคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เราลืมหางของพี่ลิงค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะลิงของครูปิงปอง แต่ลิงของครูปิงปองสามารถขยับได้นะคะ สามารถปีนได้ค่ะ เรามาประกอบให้ลิงปีนได้กันนะคะ นำหลอดแล้วก็เชือกออกจากถุงเลยนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนำหลอดมาติดข้างหลังศีรษะของพี่ลิงแบบนี้ค่ะ ติดเทปกาวนะคะ ใช้กรรไกรตัดให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะเด็กๆ เพราะว่ากรรไกรอันตรายค่ะ เป็นของมีคมนะคะ ค่ะ ก็จะได้หลอดติดหลังแบบนี้นะคะ แล้วให้เด็กๆนำเชือก มาสอดเข้าในรูของหลอดแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราไปดูวิธีการเล่นพี่ลิงกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆสอดเชือกใส่หลอดด้านหลังของพี่ลิงเรียบร้อยแล้ว เด็กๆนำเชือกตรงนี้ไปแขวนกับลูกบิดประตู ราวผ้าม่านหรือตะขอภายในบ้านได้นะคะ แล้วดึงปลายเชือกทั้งสองข้างสลับซ้ายขวา พี่ลิงก็จะไต่เชือกขึ้นไปได้แล้วค่ะ งานประดิษฐ์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ เราพาพี่ลิงไปไต่เชือกขึ้นต้นไม้กันเลยค่ะ ไปเลย จับปลายเชือกทั้งสองข้างแล้วดึงซ้ายขวาสลับกันนะคะ พี่ลิงขึ้นไปแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พี่ลิงของเด็กๆน่ารักหรือเปล่าคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูปิงปองชื่นชมผลงานด้วยนะคะ ครูปิงปองขอขอบพระคุณพ่อครูแม่ครูที่ช่วยเหลือเด็กๆในการทำงานประดิษฐ์ในครั้งนี้ค่ะ วันนี้ครูปิงปองขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย